วันนี้มาทำเมนูผัดพริกแกงใต้นะคะ ผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะแม่ปูใช้อันนี้นะคะพริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงเผ็ดใต้บายแม่ปูนะคะ แบบนี้ของแม่ปูก็จะใส่กล่องแบบนี้ไว้แล้วเนาะอันนี้ก็ ถ้าครึ่งกิโลลูกค้าก็จะรับเป็นแบบนี้นะคะเป็นพริกแกง พริกแกงสามารถทำได้หลายเมนูนะคะ ใส่น้ำมันเดี๋ยววันนี้แม่ปูจะมาทำเอาพริกแกงใต้นะคะ เอาพริกแกงใต้มาทำ ผัดพริกนะคะผัดพริกแกงใต้นะคะผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะวันนี้เมนูผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะ ใส่น้ำมันนะคะใส่พริกแกงลงไปไปผัดนะคะ ผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะใส่ มะเขือ นะคะแล้วก็มี ขาขาอ่อนนะคะ อันนี้ใส่ขาอ่อนด้วยแล้วก็มีมะเขือ มะเขือเปราะเนาะหั่นบางๆนะคะ ก็ปลาหมึก กับปลาหมึกนะคะปลาหมึกสด เดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยนะคะ นี่นะคะพริกแกง พริกแกงจะมีเราจะใส่เกลืออยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปรุงรส ผัดพริกแกงให้สุกนะให้พริกแกงหอมสุกเลยนะคะ แล้วก็แม่ปูจะใส่นะคะข่าอ่อนลงไปผัดก่อนนะคะกับพริกแกง ใส่น้ำนิดนึง กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ ขอเปิดแม่ปูเปิดตัวดูดแป๊บ นี่ค่ะ อย่าเติมน้ำเยอะนะคะเพราะว่าปลาหมึกจะมีน้ำอยู่แล้วเนาะ ขาอ่อนนะคะ ขาอ่อนผัดให้พอสุกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปลาหมึกสุกเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ปูจะหั่นมะเขือเป็นบางๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆได้ใส่แล้วมันจะได้สุก อือฮึ ก็ ใส่นี่ค่ะปลาหมึกลงไป นี่ค่ะ โอ้ ใส่มะเขือลงไป เพราะว่ามะเขือเราชอบ แบบไม่สุกมากนะปลาหมึกสุกเร็วเพราะฉะนั้นใส่ไปผัดพร้อมกันเลย ผัดสักพักก่อนนะคะ แล้วก็ ดูให้ปลาหมึกสุก ใส่ใส่ใส่ไปหมดดีกว่ามะเขือแม่ปูชอบกินมะเขือ อือฮึ แล้วก็ เพิ่มน้ำตาลนิดนึงแม่ปูใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึงนะคะ พริกแกงใต้ไม่ได้ว่าแกงได้อย่างเดียวนะ ผัดพริกอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอามาผัดพริกแกงอย่างนี้ก็ได้ พริกแกงใต้บายแม่ปูนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะเพื่อน อือหือ โอเค แกง โอเค ขอชิม ขอชิมน้ำมันดูก่อน อร่อยอ่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะจ๊ะ ปลาหมึก ปลาหมึกถ้าปลาหมึกเราไม่อยากให้มัน เนื้อมันแห้งนะคะ ก็ไม่ต้องผัดนาน อันนี้ก็ แม่ปูคิดว่า อันนี้ก็ได้แล้วนะ แม่ปูใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มนิดนึงนะคะเพื่อนซีอิ๊วขาวเพิ่มนิดนึง อืมโอเคปลาหมึกสุกสุกได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวถ้าสุกไปกว่านี้เนื้อมันจะจะหดไปเนาะมันจะแห้งไป เนี่ยแป๊บเดียวค่ะมีติดตู้ไว้นะทำเมนูอะไรก็อร่อยเนาะ อันนี้ผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะ กับมะเขือเปราะนะคะโรย นิดนึง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม เสร็จแล้วจ้า ผัดพริกแกงใต้นะคะ ผัดเผ็ดปลาหมึกนะคะ อืม หอมมากเพื่อนๆปลาหมึกเด้งๆมะเขือกรอบๆแล้วก็ใส่ข่าอ่อนลงไปนะคะ เสร็จแล้วครับ อืม ผัดพริกแกงใต้นะคะแกงใต้แบบนี้เลยผัดพริกแกงนะคะ เสร็จแล้วกับเมนู ผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะใส่มะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆเรียบร้อยค่ะ